และวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ การปิดเทอมสุดแสนทรมาน โอเคแล้วก็ผมจะขอพูดแต่การปิดเทอมอันแรกเลยครับ ก็เอ่อของเรานะครับคือเราปิดเทอมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าปิดเทอมของเราคือปิดเทอมแค่เดือนครึ่ง และปิดเทอมแค่เดือนครึ่ง คุณคิดว่าจะทำอะไรได้ครับ เดือนครึ่งแป๊บเดียวก็หายไปแล้วครับ โอ้โห บอกเลยว่าการศึกษาไทยเป็นอะไรที่เหมือนยัดเยียดให้นักเรียนนั้นเรียนหนักมากเลย แต่ก็ต้องเราก็เป็นเด็กแล้ว เราก็อะไรได้ไม่มากนะ ก็ต้องคงต้องทำตามระบบการศึกษาไทยนะ โอเค ก็นั่นแหละที่ผมรู้ว่าปิดเทอมแค่สัปดาห์ครึ่ง ไม่ใช่เพื่อนปิดเดือนครึ่งนะครับ ก็เพราะว่ามีเพื่อนผมมาบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนเออ กูจะบอกว่าการปิดเทอมครั้งนี้แม่งปิดเทอมแค่สัปดาห์ครึ่ง เอ้ยไม่ใช่เดือนครึ่งนะเพื่อน ฮะ อะไรนะ ปิดเทอมแค่เดือนครึ่งนี่นะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะสองเดือนมาหายไปไหนวะ อ๋อ ก็สองเดือนอะที่เออมีโควิดไง เออ ไอโควิดที่เราต้องเรียนออนไลน์สองเดือนนั่นน่ะ ครูเขาให้ชดเชยไง ฮะ ชดเชยเนี่ยนะ โอ้โห จะบ้าตาย โอเคก็ได้ เฮ้อ เหนื่อยใจซะแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเถียงอาจารย์แล้วล่ะ และนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าเราถึงปิดเทอมแค่สัปใช่เดือนครึ่งเป็นอะไรกับสัปดาห์ครึ่งวะเนี่ย โอเค ก็นั่นแหละ คือเป็นอะไรที่ทรมานตัวเองมากนะครับ งั้นก็ <coughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้มีอะไรนะ เอ้ยปิดเทอมแค่สัปดาห์ไม่ใช่เดือนครึ่งเป็นอะไรกับสัปดาห์ครึ่งอีกล่ะเนี่ย <laughs> ตายแบบ